โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ป่วย เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ป่วย ในเขตชุมชนบริเวณซอยเสนาหนึ่ง ซอยการเคหะภูเก็ต แปด ถนนท่าเรือใหม่หมู่ เจ็ด ตำบลรัษฎา อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต จำนวน สาม ครัวเรือน การลงพื้นที่ครั้งนี้ นำโดยนายแพทย์กิตติปรมัตถผล แพทย์เวชศาสตร์ป้องกัน โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต พร้อมด้วยทีมงานแผนกเวชกรรมสังคม นักกายภาพบำบัด และอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน ร่วมลงพื้นที่ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้บริการดูแลสุขภาพแก่ผู้ป่วยในพื้นที่ถึงบ้าน โดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียง และผู้ที่ต้องการการฟื้นฟูสุขภาพอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งมอบกายอุปกรณ์ให้กับผู้ป่วย โดยทางทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ ได้ให้การบริการตรวจสุขภาพผู้ป่วย พร้อมให้การดูแลผู้ป่วยติดเตียงอย่างใกล้ชิด โดยมีการประเมินสภาพร่างกาย และการดูแลอาการแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ผู้ป่วยสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ทางทีมแพทย์ยังได้คำแนะนำแก่ญาติและผู้ดูแลผู้ป่วยในเรื่องการปฏิบัติตัวเช่น การดูแลสุขอนามัยของผู้ป่วยติดเตียง และการบริหารจัดการเรื่องการทานยาให้ตรงตามคำแพทย์สั่ง เพื่อให้กระบวนการการรักษาเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกัน ทางโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต ยังได้ดำเนินโครงการประคองกายคลายทุกข์ โดยมีการมอบไม้เท้าค้ำยันจำนวนหนึ่งตัว และวอลเกอร์จำนวนหนึ่งตัวให้กับผู้ป่วย สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยบรรเทาความลำบากของผู้ป่วยและครอบครัว แต่ยังช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ และผู้ที่ต้องการการช่วยเหลือในด้านการเคลื่อนไหว เพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้ชีวิต
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ทางโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต ได้ลงมาประเมินอาการของผู้ป่วยนะคะนำทีมโดยคุณหมอกิตติปรมัตติผลและเจ้าหน้าที่เวชกรรมสังคมพร้อมกับเจ้าหน้าที่ กายภาพบำบัดและอสมนะคะวันนี้ทางโรงพยาบาลอบจ.ได้ลงติดตามผลทั้งหมด สามเคสนะคะซึ่งแต่ละเคสก็จะมีการทำกายภาพบำบัดด้วย มันมันเคสล่าสุดที่ว่าเมื่อกี้ก็เป็นเคสผู้ป่วยมะเร็งที่ปากนะคะซึ่งได้ผ่านการทำคีโมมาแล้วสองครั้งซึ่งตอนนี้ก็หลังจากที่ได้ทำคีโมก็จะมีผลคืออาการแทรกซ้อนคือมือเช้าของอของผู้ป่วยจะชาและทางเจ้าหน้าที่กายภาพบำบัดก็จะสอนให้ใช้อุปกรณ์ประคองกายก็คืออาสี่ขานะคะ ก็ขณะนี้ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังดำเนินการสอนอยู่นะคะทางโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตก็จะลงเยี่ยมพื้นที่นี้ทุกวันพฤหัส นะคะในทุกอาทิตย์ทุกวันพฤหัสเลยก็ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆนี้กับทางโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตที่นำสิ่งดีๆมอบให้กับชาวบ้านนะคะ
โครงการอบจ.ประคองกายคลายทุกข์ เป็นหนึ่งโครงการที่แสดงถึงความมุ่งมั่นของอบจ.ภูเก็ต ในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับชาวภูเก็ต สำหรับประชาชนในจังหวัดภูเก็ต ที่ต้องการยืมกายอุปกรณ์สำหรับผู้สูงอายุ ผู้พิการ หรือผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง สามารถติดต่อขอรับได้ที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รพสตใกล้บ้านท่าน